ความฉลาดทางอารมณ์ Emotional Intelligence หรือ อี ไอ และความฉลาดทางจิตใจ Mental Intelligence หรือ มี เป็นสองปัจจัยที่สำคัญในการพัฒนาศักยภาพของเราให้สูงสุดความฉลาดทางอารมณ์ ช่วยให้เรารับรู้และเข้าใจอารมณ์ของตัวเองและผู้อื่นได้ดีขึ้น ขณะที่ความฉลาดทางจิตใจช่วยให้เราควบคุมความคิดและมีสมาธิในการตัดสินใจอย่างมีเหตุผล เมื่อทั้งสองอย่างทำงานร่วมกันอย่างมีประสิทธิภาพ เราจะสามารถปลดล็อกศักยภาพที่แท้จริงของตัวเองได้อย่างเต็มที่ การพัฒนาความฉลาดทางอารมณ์เริ่มต้นจากการเรียนรู้ที่จะรับรู้และเข้าใจอารมณ์ของตัวเองอย่างถูกต้องหากเรารู้ว่า เราอยู่ในอารมณ์ใดเช่นเครียดโกรธ หรือดีใจ เราจะสามารถควบคุม และจัดการกับอารมณ์เหล่านั้นได้ดีขึ้น การรู้จักวิธีการรับมือกับอารมณ์ที่ไม่พึงประสงค์เช่น การหายใจลึกๆ หรือการหันเหความสนใจไปที่สิ่งอื่น จะช่วยให้เราสามารถลดความตึงเครียดและควบคุมสถานการณ์ได้ดีขึ้น นอกจากนี้การเข้าใจอารมณ์ของผู้อื่น ก็เป็นส่วนสำคัญในการพัฒนาความฉลาดทางอารมณ์เมื่อเราสามารถรับรู้และเข้าใจความรู้สึกของคนอื่น ได้เราจะสามารถตอบสนองต่อพวกเขาได้อย่างเหมาะสม และสร้างความสัมพันธ์ที่ดีขึ้น การฟังอย่างตั้งใจและการอ่านภาษากายของผู้อื่น จะช่วยให้เราเข้าใจพวกเขามากขึ้น ไม่เพียงแต่จะทำให้เราเป็นผู้ฟังที่ดีแต่ยังช่วยสร้างความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นและมีความเข้าใจในระยะยาว เมื่อเราพัฒนาความฉลาดทางอารมณ์แล้วอีกหนึ่งขั้นตอนที่สำคัญ คือการพัฒนาความฉลาดทางจิตใจ ซึ่งเกี่ยวข้องกับความสามารถในการควบคุมความคิดและการตัดสินใจอย่างมีเหตุผล ผู้ที่มีความฉลาดทางจิตใจสูงมัก จะสามารถตัดสินใจได้อย่างชาญฉลาดแม้ในสถานการณ์ที่มีความเครียดหรือไม่แน่นอนการฝึกสมาธิหรือการทำกิจกรรมที่ช่วยให้จิตใจสงบเช่นการฝึกโยคะหรือการทำสมาธิจะช่วยให้เรามีสมาธิ ในการคิดและตัดสินใจได้อย่างมีประสิทธิภาพ การพัฒนาความฉลาดทางจิตใจยังเกี่ยวข้องกับการสร้างความยืดหยุ่น ทางจิตใจหรือที่เรียกว่า mental resilience ซึ่งหมายถึงความสามารถในการรับมือกับความท้าทายและความยากลำบากได้อย่างมีความสุขและสุขภาพจิตที่ดี เมื่อเรามีความยืดหยุ่นทางจิตใจเราจะสามารถฟื้นตัวจากความล้มเหลว และปัญหาต่างๆได้เร็วขึ้น และสามารถเรียนรู้จากประสบการณ์เหล่านั้น เพื่อพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้น เทคนิคที่ช่วยพัฒนาความฉลาดทางอารมณ์ และจิตใจคือการตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน และท้าทายการมีเป้าหมายที่ชัดเจน จะช่วยให้เรามีแรงผลักดันในการพัฒนา และทำให้เรารู้ว่าควรทำอะไรในแต่ละวันการตั้งเป้าหมายที่เหมาะสม และสามารถทำได้จริงจะช่วยเพิ่มความมั่นใจ และลดความเครียดจากการพยายามทำสิ่งที่เกินตัวนอกจากนี้ยังช่วยให้เราเห็นความก้าวหน้าของตัวเองเมื่อบรรลุเป้าหมาย ซึ่งจะช่วยกระตุ้นให้เราอยากพัฒนาตัวเองต่อไป การพัฒนาความฉลาดทางอารมณ์ และจิตใจยังเกี่ยวข้องกับการดูแลสุขภาพจิตใจ และร่างกายของตัวเอง ให้ดีการออกกำลังกายเป็นประจำจะช่วยให้ร่างกายแข็งแรง และมีพลังงานในการทำกิจกรรมต่างๆ นอกจากนี้ยังช่วยลดระดับความเครียด และเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานการกินอาหารที่มีประโยชน์ และการนอนหลับที่เพียงพอเป็นสิ่งสำคัญที่ช่วยให้สมองทำงานได้ดีและรักษาความสมดุลและของอารมณ์ การฝึกการเป็นผู้นำในตัวเองก็เป็นอีกหนึ่งวิธีในการพัฒนาความฉลาดทางอารมณ์ และจิตใจ การเรียนรู้ที่จะรับผิดชอบต่อการตัดสินใจของตัวเอง และการกระทำของตัวเองจะช่วยให้เรามีความมั่นใจในการทำสิ่งต่างๆ และสามารถจัดการกับสถานการณ์ที่ยากลำบากได้ดีขึ้น การรับผิดชอบในการตัดสินใจทุกครั้งจะช่วยพัฒนาทักษะในการตัดสินใจและการแก้ปัญหาของเราให้ดีขึ้น นอกจากนี้การเรียนรู้ที่จะยอมรับและปรับตัวกับความเปลี่ยนแปลงต่างๆ เป็นอีกหนึ่งเทคนิค ในการพัฒนาความฉลาดทางอารมณ์ และจิตใจเมื่อเราสามารถยอมรับว่าไม่มีอะไรที่คงที่ในชีวิต และเราควบคุมสิ่งต่างๆ ได้จำกัด การพัฒนาความยืดหยุ่นในการรับมือกับความเปลี่ยนแปลงจะช่วยให้เรารู้สึกสงบ และมีความสุขมากขึ้น แม้ในช่วงเวลาที่ท้าทาย การมองโลกในแง่ดีและการหาวิธีในการแก้ไขปัญหาแทนที่จะจมอยู่กับปัญหาก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่ช่วยพัฒนาความฉลาดทางอารมณ์และจิตใจ เมื่อเรามีทัศนคติที่ดีต่อชีวิต และการทำงาน เราจะสามารถมองหาวิธีแก้ไขปัญหาได้เร็วขึ้น และสามารถนำไปสู่การเติบโตทั้งในด้านความคิดและการกระทำ การพัฒนาความฉลาดทางอารมณ์ และจิตใจไม่เพียงแต่ช่วยในการจัดการกับความท้าทาย ในชีวิตประจำวันเท่านั้น แต่ยังช่วยให้เราสามารถรับมือกับความเครียดและความกดดันได้อย่างมีประสิทธิภาพ เมื่อเรามีความสามารถในการจัดการกับอารมณ์ของตัวเองได้ดีเราจะสามารถลดผลกระทบของความเครียดที่เกิดจากสิ่งต่างๆรอบตัวเช่น การทำงานที่หนักหน่วง หรือความขัดแย้งในความสัมพันธ์ ส่วนตัวการรู้จักรับมือกับความเครียดอย่างเหมาะสม จะช่วยให้เรารักษาความสงบ และมีสติในการตัดสินใจ อีกหนึ่งเทคนิคในการพัฒนาความฉลาดทางอารมณ์คือการฝึกการขอโทษ และการให้อภัย การฝึกการขอโทษเมื่อเราทำผิดพลาด และการให้อภัยเมื่อผู้อื่นทำให้เราเจ็บปวด จะช่วยให้เรารู้จักการปล่อยวางความรู้สึกเชิงลบ และลดภาระทางจิตใจ การให้อภัยจะช่วยลดความเครียดและความโกรธในตัวเรารวมถึงช่วยให้ความสัมพันธ์กับผู้อื่นดีขึ้น การทำให้จิตใจเราปลอดโปร่งจะส่งผลดีต่อความสามารถในการคิดและการตัดสินใจ การตั้งใจฝืนและพัฒนาความฉลาดทางอารมณ์ และจิตใจเป็นกระบวนการที่ไม่มีที่สิ้นสุด การเรียนรู้จากประสบการณ์ที่ผ่านมาจะช่วยให้เราเติบโตและเป็นคนที่แข็งแกร่งขึ้น เมื่อเราพบกับสถานการณ์ที่ท้าทาย หรือล้มเหลวการมีความสามารถในการมองหาแง่มุมบวก และเรียนรู้จากความผิดพลาดจะช่วยให้เราเติบโตได้เร็วขึ้น ความสามารถในการตระหนักถึงจุดแข็งและจุดอ่อนของตัวเอง และการยอมรับในสิ่งที่เราสามารถปรับปรุงจะทำให้เราเป็นบุคคลที่ดีขึ้นในทุกๆ วัน การพัฒนาความฉลาดทางอารมณ์ และจิตใจไม่จำเป็นต้องทำคนเดียวการขอคำแนะนำจากผู้อื่น และการทำงานร่วมกับคนรอบข้างก็เป็นวิธีที่ดีในการเรียนรู้ และพัฒนาท่ามกลางโลกที่เต็มไปด้วยความท้าทาย และความไม่แน่นอนการมีคนที่เราเชื่อใจ และสามารถพูดคุยถึงความรู้สึก และปัญหาของเราได้จะช่วยให้เรามองเห็นมุมมองที่แตกต่าง และสามารถหาวิธีแก้ไขได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในด้านการพัฒนาความฉลาดทางอารมณ์ และจิตใจการมีทัศนคติที่เป็นบวกต่อการเรียนรู้และพัฒนาตนเองจะช่วยให้เราสามารถพัฒนาได้อย่างต่อเนื่องการไม่ยอมแพ้ต่อความล้มเหลว หรืออุปสรรคที่เกิดขึ้น และพร้อมที่จะลองทำสิ่งใหม่ๆ อย่างมั่นใจจะช่วยให้เราเติบโตขึ้นอย่างมีความสุขการรับมือกับอารมณ์ และความคิดของตัวเองอย่างมีสติจะทำให้เราเป็นคนที่มีความสามารถในการควบคุมชีวิตและตัดสินใจได้ดีขึ้น การพัฒนาความฉลาดทางอารมณ์ และจิตใจไม่เพียงแต่ช่วยในการปรับตัวกับสถานการณ์ในชีวิตแต่ยังเสริมสร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างเราและคนอื่นๆ ด้วยการเข้าใจและยอมรับความแตกต่างของผู้อื่น การพัฒนาความฉลาดทางอารมณ์ ช่วยให้เราสามารถสื่อสารได้ดีขึ้น และรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นอย่างเปิดกว้าง โดยไม่ตัดสิน หรือวิจารณ์การฝึกการตั้งใจฟังและการแสดงออกที่เหมาะสมในการสนทนาทำให้เราเข้าใจผู้อื่น ในมุมมองที่หลากหลาย และสามารถสร้างความสัมพันธ์ที่มีคุณภาพมากขึ้น การพัฒนาความฉลาดทางอารมณ์ ยังมีผลต่อความสามารถในการทำงานร่วมกับผู้อื่น ในทีมการเข้าใจ และรับรู้ถึงความรู้สึกของเพื่อนร่วมงานหรือคนในทีม ช่วยให้เราสามารถทำงานร่วมกันได้อย่างราบรื่น เมื่อเราเข้าใจว่าแต่ละคนมีวิธีการตอบสนอง และแสดงออกที่แตกต่างกันความสามารถในการปรับตัวให้เข้ากับบุคคลอื่น จะช่วยเสริมสร้างการทำงานเป็นทีมและบรรยากาศการทำงานที่ดีขึ้น ทั้งนี้เมื่อทุกคนในทีมสามารถควบคุมอารมณ์ของตัวเอง และเคารพอารมณ์ของผู้อื่น ได้การทำงานร่วมกันจะมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น อีกหนึ่งเทคนิคที่สำคัญในการพัฒนาความฉลาดทางอารมณ์ และจิตใจคือการฝึก ให้เกิดความรู้สึกขอบคุณในทุกๆวันการฝึกขอบคุณ ช่วยให้เราเห็นคุณค่าของสิ่งดีๆที่มีในชีวิตไม่ว่าจะเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆ หรือความสำเร็จที่เกิดขึ้นจากการทำงานหนักการฝึกขอบคุณทำให้เรามีมุมมองที่บวกและสร้างแรงจูงใจในการพัฒนาตัวเองในทุกวันการมองหาสิ่งดีๆในทุกสถานการณ์จะช่วยให้เรามีทัศนคติที่ดีต่อชีวิต การฝึกจิตให้รู้จักการวางแผนและตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน ก็เป็นส่วนสำคัญในการพัฒนาความฉลาดทางจิตใจ การตั้งเป้าหมายที่สามารถทำได้จริง และสามารถติดตามผลได้จะช่วยให้เรามีทิศทางในการทำสิ่งต่างๆ และสามารถประเมินความสำเร็จได้เมื่อเรามีเป้าหมายที่ชัดเจน และรู้ว่าเราต้องทำอะไรในแต่ละวันการตั้งเป้าหมายเหล่านั้น จะช่วยกระตุ้นให้เรามีความพยายามและมีแรงจูงใจในการก้าวไปข้างหน้า นอกจากนี้การฝึกฝนให้รู้จักการตั้งคำถามกับตัวเองก็เป็นเครื่องงอมือที่มีประสิทธิภาพในการพัฒนาความฉลาดทางจิตใจ การตั้งคำถามอย่างสร้างสรรค์เช่น สิ่งนี้ทำให้ฉันรู้สึกอย่างไร มีวิธีอื่นในการแก้ปัญหานี้ไหม หรือฉันเรียนรู้อะไรจากประสบการณ์นี้ จะช่วยให้เรามีการคิดวิเคราะห์อย่างลึกซึ้ง และสามารถพัฒนาทักษะในการตัดสินใจได้ดีขึ้น การตั้งคำถามกับตัวเองช่วยให้เรามีการเรียนรู้ที่ไม่หยุดยั้งและพัฒนาความคิดที่มีประสิทธิภาพ การพัฒนาความฉลาดทางอารมณ์ และจิตใจต้องการการฝึกฝนที่ต่อเนื่อง และความมุ่งมั่น ในการปรับปรุงตนเองเมื่อเราฝึกฝน ไปเรื่อยๆเราจะเริ่มเห็นความเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีขึ้น ทั้งในด้านอารมณ์ และความคิดการมีความสามารถในการจัดการกับอารมณ์ของตัวเองได้ดีขึ้น จะทำให้เราสามารถควบคุมสถานการณ์ได้ดีขึ้นในขณะเดียวกันการฝึกฝนความสามารถในการตัดสินใจที่มีเหตุผลและมีสมาธิจะช่วยให้เราประสบความสำเร็จในทุกๆด้านของชีวิต การพัฒนาความฉลาดทางอารมณ์ และจิตใจไม่เพียงแต่ช่วยให้เรามีความสามารถในการจัดการกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตได้ดียิ่งขึ้น แต่ยังช่วยเสริมสร้างคุณภาพชีวิต ในทุกๆด้านเมื่อเรามีทักษะในการควบคุมอารมณ์ และคิดอย่างมีสติเราจะสามารถตอบสนองต่อเหตุการณ์ต่างๆด้วยความสงบ และมีเหตุผลการพัฒนาความฉลาดทางอารมณ์และจิตใจช่วยให้เราไม่ตกเป็นเหยื่อของอารมณ์ในช่วงเวลาที่ท้าทายเช่นความเครียด หรือความผิดหวังทำให้เรามีความสามารถในการรักษาความสมดุลในชีวิตได้ดีขึ้น การเรียนรู้ที่จะพัฒนาความฉลาดทางอารมณ์ และจิตใจยังช่วยให้เราเข้าใจความต้องการและความรู้สึกของผู้อื่นได้ดีขึ้นการเรียนรู้ทักษะในการแสดงออกทางอารมณ์อย่างเหมาะสมเช่นการแสดงความเห็นอกเห็นใจการฟังด้วยความตั้งใจหรือการให้คำแนะนำที่เหมาะสมสามารถสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้างทั้งในที่ทำงานและในชีวิตส่วนตัว การสร้างความสัมพันธ์ที่มีพื้นฐานจากความเข้าใจและการให้ความสำคัญต่อความรู้สึกของผู้อื่นนั้น มีผลต่อการเจริญเติบโตในทุกๆด้านของชีวิต การฝึกทักษะทางอารมณ์และจิตใจช่วยให้เรามีความยืดหยุ่น ทางจิตใจหรือที่เรียกว่า resilience ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่สำคัญในการเผชิญกับความท้าทาย และความล้มเหลว ในชีวิตการมีความยืดหยุ่น ทางจิตใจช่วยให้เราสามารถฟื้นตัวจากความยากลำบากและเรียนรู้จากประสบการณ์เหล่านั้น เพื่อที่จะก้าวไปข้างหน้าได้อย่างแข็งแกร่งขึ้นการมีความยืดหยุ่นนี้ยังช่วยให้เรามองเห็นโอกาสในยามที่ความท้าทายเข้ามาและไม่ยอมแพ้ต่อสถานการณ์ที่ยากลำบาก การฝึกให้รู้จักการประเมินอารมณ์ และพฤติกรรมของตัวเองอย่างสม่ำเสมอเป็นวิธีที่ดีในการพัฒนาความฉลาดทางอารมณ์เมื่อเรามีการตรวจสอบตนเองอยู่เสมอเราจะสามารถตระหนักถึงสิ่งที่เราไม่สามารถควบคุมได้และสิ่งที่เราสามารถปรับปรุงได้การเรียนรู้ที่จะยอมรับข้อบกพร่องของตัวเองและตั้งใจที่จะปรับปรุงอย่างต่อเนื่องจะทำให้เราเติบโตขึ้นและมีความมั่นใจในการเผชิญกับความท้าทายในอนาคต การใช้เทคนิคต่างๆเช่นการฝึกสมาธิหรือการหายใจลึกๆเพื่อควบคุมความเครียดและเสริมสร้างสมาธิก็เป็นส่วนสำคัญในการพัฒนาความฉลาดทางอารมณ์ และจิตใจการฝึกสมาธิช่วยให้เราสามารถมีสติและคำนึงถึงปัจจุบันไม่หมกมุ่นอยู่กับอดีต หรืออนาคตการหายใจลึกๆและช้าๆช่วยกระตุ้นระบบประสาทอัตโนมัติให้ผ่อนคลายลดระดับความเครียดและช่วยให้จิตใจสงบ นอกจากนี้การมีวิธีการตั้งเป้าหมายที่สามารถประเมินผลได้จริงเป็นอีกหนึ่งวิธีในการพัฒนาความฉลาดทางจิตใจ การตั้งเป้าหมายจะช่วยให้เรามีแนวทางและทิศทางในการดำเนินชีวิต เมื่อเรามีเป้าหมายที่ชัดเจน เราจะรู้สึกมีกำลังใจและพลังในการพัฒนาตัวเองแม้ว่าจะต้องเผชิญกับความท้าทาย หรือความยากลำบาก การเรียนรู้จากประสบการณ์ชีวิตและการคิดในเชิงบวกเป็นอีกหนึ่งกุญแจสำคัญในการพัฒนาความฉลาดทางอารมณ์และจิตใจการฝึกให้มองทุกสถานการณ์ในมุมมองบวก โดยไม่ให้ความล้มเหลวมาหยุดยั้งเราจะช่วยให้เราไม่ตกอยู่ในความเครียดหรือสิ้นหวังการมองหาบทเรียนจากความผิดพลาดจะทำให้เราเติบโตขึ้นอย่างมีสติ และมีประสบการณ์มากขึ้น ในท้ายที่สุดการพัฒนาความฉลาดทางอารมณ์ และจิตใจคือการสร้างความแข็งแกร่ง ให้กับตัวเราเองในทุกๆด้านเมื่อเรามีความสามารถในการควบคุมอารมณ์ และความคิดอย่างมีสติเราจะสามารถจัดการกับสถานการณ์ต่างๆที่เข้ามาได้อย่างมีประสิทธิภาพทั้งในชีวิตส่วนตัวและในด้านการงาน การพัฒนาความฉลาดทางอารมณ์ และจิตใจเป็นการสร้างความมั่นใจ ให้กับตัวเราเองและเสริมสร้างความสุขที่ยั่งยืนให้กับชีวิตในระยะยาว.